สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารู้จักกับกามิกาเซ่หรือหน่วยรบพลีชีพของญี่ปุ่น พลเรือโททากิจิโรโอนิชิ เป็นคนแรกที่เสนอแนวคิดเรื่องหน่วยรบพลีชีพ ที่มีชื่อเป็นทางการว่าต็อกโกไตหรือหน่วยจู่โจมพิเศษ แต่ชื่อที่รู้จักกันทั่วไปก็คือกามิกาเซ่สายลมแห่งสวรรค์ ซึ่งมีที่มาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่น เมื่อครั้งที่มองโกยกทัพมารุกรานในปีคศ 1281 แต่ก็ต้องพ่ายแพ้ไปเพราะพายุไต้ฝุ่น ผู้บังคับบัญชาระดับสูงของญี่ปุ่น หวังว่าหน่วยกามิกาเซ่จะเป็นดั่งสายลมที่พัดพาชัยชนะมาเช่นในอดีต หลักของหน่วยกามิกาเซ่จะเน้นย้ำถึงอิทธิพลของจารีตประเพณีการเป็นซามูไร คือนักรบในยุคกลางที่ผูกพันกับเจ้านายของตน ที่เคร่งครัดในกฎที่เรียกว่าปูชิโด ความจงรักภักดีอย่างสูงสุดและกฎเกณฑ์ของปูชิโด ถูกใช้กลบเกลื่อนหลักการของนโยบายการทหาร ที่ยึดสถานการณ์ตามความเป็นจริง ปฏิบัติการพลีชีพไม่ใช่วิธีตอบโต้ตามประเพณีของญี่ปุ่น การสู้รบจนตัวตายต่างหากที่ถือว่ามีเกียรติ มีเพียงการดูหมิ่นศักดิ์ศรีจึงต้องฆ่าตัวตายตามพิธีกรรม การบินเพื่อไปตายเป็นการเบี่ยงเบนจากกฎเกณฑ์ของโบราณ ตามความปรารถนาของพลเรือโทโอนิชิ ที่ไม่ต้องการให้ความตายของนักบินเป็นเรื่องสูญเปล่า เขามองว่าถ้าพวกเขาอยู่บนบกก็คงต้องถูกระเบิดถล่ม ถ้าอยู่บนฟ้าก็คงจะถูกยิงร่วง เขาเห็นว่านั่นเป็นเรื่องที่เศร้าเกินไป คนหนุ่มควรจะตายอย่างงดงามเป็นหน้าที่ของหน่วยรบพลีชีพ ที่จะมอบความตายอันงดงามดังนักรบซามูไรคนหนึ่งพึงจะมี ก่อนทำการบินนักบินกามิกาเซ่จะเขียนจดหมายฉบับสุดท้ายถึงครอบครัว ด้วยรูปแบบที่ปฏิเสธอารมณ์ถวิลหา โดยเชื่อว่าภารกิจที่ทำนี้จะช่วยให้ชื่อของพวกตนได้รับการจารึกไว้ในหอศักดิ์สิทธิ์ของศาลเจ้ายาสุคุนิในกรุงโตเกียว ซึ่งสร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์แด่ชาวญี่ปุ่นผู้เสียชีวิตในสงคราม ภาพของนักบินกามิกาเซ่ในสายตาของคนในชาติและครอบครัว จึงเป็นซามูไรสมัยใหม่ที่ยอมพลีชีพของตนเพื่อปกป้องเจ้านายหรือองค์จักรพรรดิพลเรือโทโอนิชิเป็นผู้คัดตัวกามิกาเซ่หน่วยแรกจากหน่วยรบทางอากาศที่ 201 ในฟิลิปปินส์ซึ่งได้ร้อยโทยูกิโอะเซกิวัย 23 ปีเป็นผู้นำการโจมตีครั้งแรก จากคำบอกเล่าเซกิค่อมศีรษะลงขณะรับคำสั่งและพูดว่ากระผมขอให้ท่านมอบความไว้วางใจให้แก่กระผมในการปฏิบัติครั้งนี้ อย่างไรก็ตามกองทัพแจ้งกับนักบินเสมอว่าการโจมตีทุกครั้งต้องได้ผล หากไม่สามารถหาองศาบินเข้าใกล้เป้าหมายเพื่อโจมตีเรือรบ ก็ไม่ให้พุ่งชนอย่างไร้ผล แต่ให้บินกลับฐาน เพราะการพลีชีพอันสูงส่งจะเปล่าประโยชน์ ถ้าไม่สามารถสกัดกั้นการรุกของฝ่ายอเมริกันได้สำเร็จ หากในความเป็นจริง เครื่องบินพลีชีพประมาณ 4 จากทั้งหมด 5 ลำถูกยิงตกก่อนจะบินถึงเป้าหมาย แต่แล้วปฏิบัติการรบพลีชีพครั้งแรกก็ประสบความสำเร็จ ในวันที่ 25 ตุลาคม ปีคศ 1944 เรือรบอเมริกันถูกโจมตีโดยนักบินทิ้งระเบิดพลีชีพเป็นครั้งแรก บริเวณนอกเกาะซามาของฟิลิปปินส์ เซกิได้รับการยกย่องที่จมเรือบรรทุกเครื่องบินคุ้มกันชื่อเซนโลของอเมริกาลงได้ เมื่อยุทธวิธีดังกล่าวได้ผล ผู้บังคับบัญชาระดับสูงของญี่ปุ่นก็นำหลักการกามิกาเซ่ไปประยุกต์กับการรบทางทะเล ตอร์ปิโดซึ่งใช้คนบังคับหรือไคเตนที่จะพุ่งตรงเข้าใส่เรือดำน้ำและเรือรบของฝ่ายตรงข้าม มีการสรุปผลของยุทธวิธีดังกล่าวว่าทหารฝ่ายสัมพันธมิตรเสียชีวิตราว 3,000 นาย และเรือที่ถูกจม 120 ลำ ส่วนทหารญี่ปุ่นเสียชีวิต 7,000 นาย นี่จึงเป็นปฏิบัติการที่ส่งผลกระทบทางจิตวิทยาอย่างรุนแรงต่อฝ่ายสัมพันธมิตร เจ้าหน้าที่อเมริกาที่กลับจากการรบในแปซิฟิกไม่ได้รับอนุญาตให้แม้แต่เอ่ยชื่อกามิกาเซ่จนถึงฤดูร้อนปีค.ศ. 1945 เพราะเกรงว่าจะทำให้กองกำลังอื่นเสียขวัญ แต่สำหรับผู้ที่เห็นภาพความจริงอันสยดสยองของการโจมตีแบบกามิกาเซ่แล้ว มันได้ทิ้งบาดแผลลึกไว้ในความทรงจำของพวกเขาทหารเรือนายหนึ่งบนเรือเอ็กเซกเล่าให้ว่าดูเหมือนเครื่องบินเข้ามาช้ามาก มีควันไฟลุกอยู่ แต่ไม่มีใครยิงมันตก ผมกระโดดถอยกลับเข้าไปอยู่ในห้อง เตรียมพร้อมขณะที่มันพุ่งเข้าชน หลังเกิดระเบิด ผมเสี่ยงกลับขึ้นบนดาดฟ้า นึกอยากให้ตัวเองไม่ได้ขึ้นไป เพราะผู้คนบนนั้นเสียชีวิตกันหมดแล้ว ส่วนใหญ่ตายเพราะถูกไฟคลอก กองทัพญี่ปุ่นก็พบร่องรอยของความเจ็บปวดเช่นกัน นักบินกามิกาเซ่ที่ต้องเผชิญกับความตายอย่างไม่อาจหลีกหนี ก็ไม่ได้มั่นใจในตัวเองเสมอไป นักบินระดับแถวหน้าชื่อซาปุโรซากาย ไม่เชื่อว่านักบินทุกนายจะสมัครใจไปตายจริงๆ เขากล่าวภายหลังสงครามยุติว่า พวกคนที่ออกคำสั่งและคะยั้นคะยอพวกนักบินเป็นพวกที่พูดโกหก นักบินทุกนายสมัครใจเข้ามาอยู่หน่วยกามิกาเซ่อย่างนั้นหรือ ทุกคนต่างพูดว่าผมไป ผมไปหรือเปล่าโกหก ไม่มีใครหรอกที่อยากตาย แต่หากเป็นคำสั่งพวกเราล้วนเป็นชายชาติทหาร เราจะไป ผมก็จะไปด้วยเช่นกัน นโยบายกามิกาเซ่ยังเป็นที่สงสัยของนักบิน แต่ก็ต้องเก็บความสงสัยไว้กับตัวเอง ขณะระดับผู้บังคับบัญชาก็ไม่มีการคุยอย่างเปิดเผยเช่นกัน สื่อมวลชนถูกตรวจสอบอย่างเข้มงวด ไม่มีการอนุญาตให้รายงานถึงผู้บาดเจ็บและคนตายจากสงคราม หรือความพ่ายแพ้ รวมถึงไม่มีการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับกลยุทธ์ทางทหาร แต่สุดท้ายญี่ปุ่นก็แพ้สงคราม หลังจากที่เมืองฮิโรชิมาและนางาซากิถูกทิ้งระเบิด จักรพรรดิฮิโรฮิโตก็ทรงประกาศยอมแพ้เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม ปีค.ศ. 1945 พลเรือโทโอนิชิ บิดาหน่วยกามิกาเซ่ปลิดชีวิตด้วยดาบของเขา พร้อมเขียนจดหมายลาตายที่กล่าวขอบคุณกามิกาเซ่หน่วยจู่โจมพิเศษที่กล้าหาญและหวังว่าการตายของเขาคงชดเชยความผิดที่ไม่อาจรบชนะได้